สวัสดีครับ
ครับผม
อ้าวเป็นแม่สาวเนาะ
ครับแม่สาว
แม่สาวแขวคู่เนาะ แขวคู่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ140ครับ
140ตำหนิไม่มีเนาะขายดีเนาะมือลึงก็ได้เด้อ เนื้อหนังดีครับนี่เนื้อหนังดี เอาเมตร40ก็ถือว่าสูงไว้ไง นะครับ เอานี่ครับนี่เด้อนี่หน้าตาเพื่อนนี่หัวโล้นครับหัวโล้นพุ่นอ่ะ อ้ายสวยเด้อครับหัวโล้นโล้น ชบหัวโล้นโล้น นี่นะครับ ท้ายใหญ่ท้ายใหญ่พุ่นอ่ะ เปิงเซิงเปิงเซิง เปิงเซิงหางยาว เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้41ครับเอ้ย31ครับ
31,000เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร065
065
321
321
0118ครับ
0118
ครับผม
นะเอาสวยๆนะครับ ชบ นี่ตีแสงแดดสีแดงๆขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับ
เอาชบ